ขอนอบน้อมบูชาคุณพระ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และสวัสดีทุกๆท่าน วันนี้จะเสนอหัวข้อ พระคาถาที่เป็นหัวใจของสายวิชาหลวงปู่หงษ์ ขอพรก็ได้ เจริญกรรมฐานก็ดี เพราะแต่ละบทมีความหมายอันลึกซึ้งแฝงอยู่ บทสวดพระคาถาว่าดังนี้ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ ปะจะขะ นะเมติ หรือ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ นะเมติ ปะจะขะ นี่เป็นพระคาถาที่เราคงคุ้นเคยกันดี เพราะมักจะมีกำกับบนวัตถุของหลวงปู่แทบทุกชิ้น เหตุเพราะว่าพระคาถานี้เป็นคาถาที่สามารถใช้ท่องเพื่อปลุกเสกสิ่งของก็ได้ ใช้เพื่อเป็นอารมณ์กรรมฐานก็ได้ หรือใช้สำหรับการขอพรต่างๆก็ได้ หลวงปู่ท่านว่าดี หนึ่งร้อยแปด ประการ ตัวคาถาแต่ละบทนั้นมีความสำคัญอยู่ อย่างเช่น นะโมพุทธายะ นั่นก็คือการระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ได้แก่ พระกกุสันทพุทธเจ้า พระโกนาคมพุทธเจ้า พระกัสสปพุทธเจ้า พระโคตมพุทธเจ้า และพระเมตไตรพุทธเจ้า เมื่อตั้งต้นด้วยพระพุทธคุณแล้ว อะไรๆก็ดีทั้งหมด นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ นั่นเป็นบทที่ใช้เสกของป้องกันอาวุธ กันปืน กันระเบิด หรือกันภัยต่างๆ สามารถภาวนาเป็นพุทธานุสติกรรมฐานก็ได้ เพราะการระลึกถึงพระพุทธเจ้าย่อมเป็นบุญแน่นอน ปะจะขะ นั่นเป็นบทที่ใช้สำหรับขอพร ขอโชคลาภจากเทพพรหม เทวดา เทพเจ้าเหล่าเซียน กุมารทอง แม่นางจันทร์ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยบุคคลที่ภาวนาคาถาบทนี้ จะต้องภาวนาด้วยความไม่โลภ แต่ให้ภาวนาจนใจใสสะอาด ดุจแก้ว แล้วจึงขอพร เมื่อทำได้บ่อยๆ จะมีโชคลาภเข้ามาค้าขายก็ดี ในบางรายนั้นอาจฝันถึงโชคลาภหรือหนทางในการแสวงหาลาภก็เป็นได้ ส่วนนะเมติ นั้นถือเป็นคาถาหลักของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยเลยก็ว่าได้ เพราะพระแม่ธรณีนั้นเป็นเทพนารีที่ผูกพันกับหลวงปู่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆ หลวงปู่เล่าว่าเจอผู้หญิงร่างกายกำยำผิวคล้ำมาดักไล่จับท่านที่ยังเด็กที่หน้าป่าช้า พอจับได้ก็จะให้ดื่มนมจากอก ตั้งแต่นั้นมาท่านก็ได้วิชาจากพระแม่ธรณีอยู่เสมอๆ ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดพระแม่ธรณี ตะกรุดป้องกันโรคต่างๆ นะเมตินั้นแปลว่ายอดน้ำนมของแม่พระธรณี เป็นคาถาแทนความเมตตาอันไม่มีประมาณของมารดาต่อบุตร และต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลก เมื่อภาวนาเยอะๆ ก็จะเป็นเมตตามหานิยม เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เหมือนแม่ธรณีที่ไม่เลือกว่าแม้ว่าจะเป็นใคร เป็นคนดี เป็นคนเลว เป็นพระราชา เป็นโจร ก็มีสิทธิ์อาศัยบนพื้นธรณีเช่นนี้เดียวกัน บุคคลที่สวดบทนี้ จะทำให้ใจใสสะอาด ไม่ขุ่นมัว มีแต่ความเมตตากรุณา ดุจดังพระแม่ธรณีทรงเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง เมื่อเรานั้นภาวนารวมทั้งสามบท จนใจใสสะอาดดุจแก้วแล้ว ท่านจะเป็นบุคคลที่เทพพรหมรักษา เทวดาคุ้มครอง ซื้อง่ายขายคล่อง หลวงปู่ท่านเรียกว่า คาถาหงแก้วสารพัดนึก นอนแล้วปัญญาปลอดโปร่ง และโปร่งใส นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินล้าน เมื่อระลึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า เทพพรหมเทวดา ครูบาอาจารย์ให้มากแล้ว เมื่อละจากโลกนี้ไป ย่อมอุบัติณสุคติโลกสวรรค์ และเมื่อภาวนาจนขึ้นใจแล้ว สามารถต่อยอดไปถึงขั้นฌาน ก็สามารถไปอุบัติเป็นเทพพรหมได้ ดังดุจครูบาอาจารย์ ท่านได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้ว